ก่อนอื่นเรามาคั่วจักจั่นเราก่อนนะใส่น้ำมันไปนิดหน่อยเพื่อนนะ เราจักจั่นมาหนึ่งขีดเมื่อวานนี้นะหกสิบบาท จักจั่นเราสุกไปดีก่อนตรงนี้มันอ่อนเลยเพื่อน นะเนื้อจักจั่นเราเริ่มสุกดีแล้วเพื่อนเราตักพักไว้ก่อน หน้าตาประมาณนี้เลยครับ เราจะคั่ว พริกกระเทียมหอมต่อเลย นะครับ พริกหอมกระเทียมเริ่มสุกแล้วมาตักพักไว้ก่อนเมื่อรอให้เย็นก่อนนะเดี๋ยวเราก็ จะทำการตำกันเลย เรามาตำพริกหอมกระเทียมกันก่อน ที่เราคั่วแล้วด้วยนะ โขลกให้ละเอียดไปเลย จากนั้นตามด้วย พริกในเชื่อเราเลยจักจั่นตัวอ่อนจักจั่นนะเมื่อใส่ลงไป ใส่หมดเลยนี่ ตำ จากนั้นตามด้วยมะม่วงเปรี้ยวนะมะม่วงสดมะม่วงสับใส่ลงไป เดี๋ยวไปเติมทีหลังบ้าง จากนั้นเราปรุงรสชาติกันเราใส่พริกป่นไปนิดนึงนะ พริกป่น หอมหอม ตามด้วยเยซูตามชอบเลยใส่มากแซ่บมากเพื่อนๆน้ำปลา ได้น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าก็จะหมดใส่ให้หมดไปเลย มา ไปชิมรสชาติกันก่อนเป็นอย่างไร อืมสุดยอด ไปแล้วตักเสิร์ฟกัน รสชาติ อร่อยมากมาทานด้วยกันเพื่อนๆนะ เอาสูตรนี้ไปลองตำกันดูนะ สูตรหัวเจี๊ยบรสนะเพื่อนนะ ตำจักจั่นใส่มะม่วง นี่ โรยด้วยต้นหอมผักชีนี่โรยหน้า สุดยอด